The Collector Podcast รายการที่รวบรวมเกร็ดน่ารู้เรื่องสิ่งสะสมจากทั่วทุกมุมโลก มาพูดคุยกันแบบง่ายๆ สบายๆ ดำเนินรายการโดยไอนันทวัน อื้อติวงศ์ร่วมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษมากมาย มาทำให้การสะสมเป็นเรื่องง่ายๆ และทุกคนเข้าถึงได้กับพวกเรา The Collector Podcast สวัสดีค่ะ ไอนันทวันเอื้อติวงศ์ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Collector Podcast ค่ะ สำหรับในวันนี้เราก็ยังอยู่กับแสตมป์ไทยในรัชกาลที่ 9 ตอนที่ 6 ค่ะ ช่วงปีพุทธศักราช 2541 ถึง 2550 อยู่นะคะ ก็สำหรับในวันนี้ค่ะ ไอก็ยังอยู่กับพี่เจนวิทย์อภิชัยนันท์ค่ะ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้แสตมป์ไทย 3 สมัย กรรมการบริหารสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจนวิทย์
สวัสดีครับน้องไอ
ค่ะ ก็ ตอนที่ 6
ครับผม
เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้
ครับ ครับ
ก็เข้ามาใกล้ในช่วงปัจจุบันมากๆแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ก็สำหรับในช่วงพีเรียดเนี้ยค่ะ มีเรื่องราวความน่าสนใจยังไงบ้างคะพี่
ครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีความน่าสนใจนะครับก็คือเหมือนกับว่าสแตมป์ไทยคือจะเริ่มมีความแตกต่างจากอดีตที่ผ่านมานะครับคือช่วง
อืม
ตัวนี้คือจะมีการออกแบบที่บางทีเริ่มมีกิมมิคต่างๆเข้ามามากขึ้นนะครับแล้วก็บางทีก็เริ่มมีความทันสมัยนะครับแล้วก็รวมถึงทั้งรูปลักษณ์แล้วก็คุณสมบัติต่างๆของตัวสแตมป์เนี่ยเริ่มมีรายละเอียดต่างๆที่มากๆเยอะขึ้นนะครับ
อืม
มากกว่าการเป็นสแตมป์ธรรมดาครับผม
อืมเพราะว่าจากตอนที่ไอแบบได้ดูข้อมูลมาในเบื้องต้นเนี่ยไอรู้สึกว่ามีเริ่มมีเทคนิคที่หลากหลายมากขึ้นที่จะเริ่มมาปรากฏอยู่ในบนดวงสแตมป์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับผม
ค่ะเดี๋ยวสำหรับในทศวรรษนี้ค่ะเราจะเริ่มกันที่ชุดอะไรดีคะพี่
ครับอันนี้ก็ช่วงนี้ก็เริ่มตั้งแต่ปี 41 นะครับมีความ คล้ายๆกับชุดที่ช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเป็นช่วงรอยต่อนะครับก็
อืม
เป็นสแตมป์ที่มีออกตามปกติตั้งแต่เนี่ยวันเด็กนะครับแล้วก็อย่างปี 41 มันจัดแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมก็จะมีการออกภาพสแตมป์ ที่เกี่ยวข้องกับทางเอเชียนเกมเพื่อประชาสัมพันธ์งานด้วย
อืม
นะครับที่กรุงเทพเป็นเจ้าภาพ นะครับแล้วก็ ชุดที่ออกต่อเนื่องมาอนุรักษ์มรดกไทยนะฮะแล้วก็มีสัตว์ป่าที่เป็นภาพเสือใช่ไหมฮะหน้าถัดมา
อืม
แล้วก็พอช่วงกลางปีจะมีชุดที่น่าสนใจชุดหนึ่งนะครับก็คือเป็นชุดที่100ปีรัชกาลที่5นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรป
อืม
เมื่อปี2440นะฮะอันนี้ก็ทำเป็นสอง แบบนะฮะแบบแรกก็คือเป็นเหรียญถ้าเป็นภาพรูปจะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าในส่วนของทางตัวราคา20บาทเหรียญจะมีผิวสัมผัส แล้วจับอยู่ใช่ครับเป็นนูนขึ้นมาใช่นะครับเป็นกิมมิคขึ้นมา
เป็นนูนๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ้เหรอ อ๋อ
นะครับอันนี้ก็เป็นชุดที่มีความน่าสนใจเพราะทางท่านที่ท่านไปเสด็จประพาสยุโรปเนี่ยก็เป็นส่งผลนะทั้งเรื่องของการยุทธศาสตร์ทั้งเรื่องการของทางการเมืองการปกครองของไทยในขณะนั้น
อื
นะครับทำให้
ม
ประเทศไทยสามารถ เป็นประเทศเอกราชได้จนถึงปัจจุบันนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นนะครับปีท่องเที่ยวไทยนะครับปี2541นะครับหน้า180นะ Amazing Thailand นะครับหนังใหญ่ เป็นภาพหนังใหญ่
อ๋อหนังใหญ่โอเค
ตอนนั้นคือเป็นปีที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยนะฮะชื่อ Amazing Thailand
อืม อ๋อตอนนั้นแบบสโลแกนคอนเซปต์มา
เป็นคอนเซปต์ ใช่ครับ
ดังมากเลย
ใช่ครับ นะครับแล้วก็ตัว stamp ก็เป็นตัวบันทึกประวัติศาสตร์นะว่าตอนนั้นเราเคยมีโครงการอันนั้นขึ้นมา
อืม อืม
นะครับแล้วก็จากนั้นเสร็จก็จะเป็นช่วง ปีนะครับพอมาปลายปี 41นะจัดเอเชียนเกมขึ้นนะก็คือจะมี stamp ชุดที่2ออกมานะครับแล้วพอมาต้นปี 42นะฮะจะเห็นว่าเป็น stamp ชุดข้าวไทย อันนี้คือเป็นการประชาสัมพันธ์ข้าวซึ่งเป็นสินค้าส่งออกของประเทศไทยสินค้าส่งออกหลักนะตั้งแต่เนี่ยการเริ่มปลูกข้าวนะครับการบำรุงรักษาการเก็บเกี่ยวนะครับจนถึงในเรื่องของตัวข้าวที่ออกมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์คือข้าวสารหรือข้าวสวยตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ในช่วง
อืม อ่า อืม
ปี เนี่ยก็จะมีการจัดงาน stamp เยาวชนโลกนะครับแล้วก็งานแสดงตามพยากรณ์แห่งเอเชียครั้งที่13นะครับขึ้นมานะนี่ก็เป็นเนื่องจากเป็น
อืม
stamp เยาวชนก็คือจะเป็นภาพเด็กๆใช่ไหมฮะที่เล่นเป็นเด็กๆเล่นเครื่องเล่นละเล่นอยู่นะครับ
อืม อืม
นี่ก็น่าสวยงามน่าสนใจ นะครับแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นตัว โครงการที่เป็น หน้าถัดไปนะก็คือเป็น ในปี 42 นะครับก็จะเป็นปีสำคัญนะก็คือพระราชพิธีนะครับมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบนะครับของรัชกาลที่9นะครับ มีออกทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะฮะชุดที่1นะฮะออกเมื่อ5พฤษภาก็จะเป็นเกี่ยวกับทาง พระราชวังและพระตำหนัก นะฮะที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆนะครับ
อ่า
แล้วก็ ชุดที่2นะครับก็เป็นภาพพระราชประวัติของพระองค์ท่านนะครับ
อืม
ชุดที่3ก็เป็นพระราชกรณียกิจ นะครับ แล้วก็ชุดที่4ก็จะเป็น stamp เป็น stamp on stamp อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะก็คือนำเอา stamp ใช้งานทั่วไปนะฮะดวงแรกคือชุดสยามราคา5สตางค์ออกมาทำเป็นทองเงินนาค
อืม
นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นปี 43 นะจะเห็นว่าต้นปีคือจะเป็นภาพ stamp ที่เป็นคล้ายภาพจิ๊กซอว์
อ่า
ใช่ไหมฮะถ้าได้ stamp ชุดนี้มาแล้วลองมาฉีกแล้วมาเล่นต่อจิ๊กซอว์ได้เลย
โอ้ โห ก็โหแต่ถ้าได้มาทั้งแผ่นอย่างนี้เราก็ไม่กล้าฉีกนะเราเสียดาย
ครับ ใช่ครับ
เออ
ก็จะเป็นภาพที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะฮะ
อ่าค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่นะฮะทะเลบัวทะเลน้อยที่พัทลุงนะฮะแล้วก็
อืม
ดอยเชียงดาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดที่แบบ12ดวงต่อกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็จากนั้นก็จะเป็น ช่วงของการจัดงานแล้วก็คือเป็นการแสดงตามยากรนะฮะ เยาวชนโลกแล้วก็ ภาคพื้นเอเชียครั้งที่13นะครับอันนี้ก็จะเป็นการจัดงานทั้งนั้นจัดที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับงานนี้พี่ก็ได้มีโอกาสไปร่วมนะครับโดยภายในงานก็จะมีสิ่งสะสมอันหนึ่งที่ออกมาน่าสนใจคือเขาเรียกว่า
อืม
อัตราไปรษณียากรส่วนตัว
อ๋อเป็นเดี๋ยวนะมันคือเป็นรูปที่เราไปถ่ายอันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่อย่างเมื่อก่อนตอนนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่มากนะฮะก็คือเป็นเขาเรียกว่า
อ๋อ
สามารถเอาภาพเราไปทำเป็น stamp ได้แต่ว่า stamp นี้ต้องติดคู่กับ stamp ปกติเพื่อใช้ในการส่งจดหมาย
อืม
ใช่ไหมอย่างที่เราต้องการส่งไปหาเพื่อนเรามี stamp เป็นภาพตัวเราเองนะติดใช่ไหมคู่แล้วก็มีตาประทับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อไอเคยลองไปใช้บริการแต่จำไม่ได้ว่างานครั้งที่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าตอนนั้นก็รู้สึกแบบ
ครับ
มัน
เขินๆไหมหรือไง
มันก็ไม่เขินแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบเออแปลกใหม่เพราะว่าแบบตอนนั้นก็ยังเด็กมากแล้วรู้สึกว่าแบบอุ๊ยเราไม่แบบมันมีรูปตัวเองอะอยู่บนสแตมป์มาก็เลยแบบโอ้โอ้ตื่นเต้นเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่นะเพราะแบบ
ฮะ ครับครับ ครับ ฮะ
อยากจะเก็บไว้ให้มันสวยๆไม่ใช่
ต้องใช้ เลยนะให้ประทับตา
ไม่เอาไม่สวย
ต้องส่งไปให้ตา
ไม่ใช่อุ้ยตอนนั้นเด็กมากแต่แค่แบบรู้สึกว่าเออแบบมาเป็นแผ่นเราก็อยากจะเก็บเป็นแผ่นอะไรประมาณเนี้ย
ครับครับผม
อืม
ในส่วนตรงนี้ครับก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ออกขึ้นมานะครับก็เป็นสิ่งสะสมที่น่าสนใจ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จากนั้นเสร็จก็ จะมาเป็นช่วง ในส่วนของทางปี 43นะก็จะมีไอ้ stamp ที่เป็นภาพ จิ๊กซอว์นะครับภาพก็จะมีต่อเนื่องแผนที่ท่องเที่ยวมีทุ่งดอกกระเจียวครับที่ป่าหินงามที่ชัยภูมินะครับแล้วก็
อืม
ในส่วนของทางตัวทุ่งบัวตองนะครับดอยแม่อูคอที่แม่ฮ่องสอน
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีต่อเนื่องมานะครับจนถึงปี 44 ก็มีโลกใต้ชีวิตใต้ทะเล
อืมอืม
นะครับเป็นภาพ ที่เรียกว่าเป็นสัตว์ใต้ทะเลนะฮะสวยงามมาก
อืม
นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี stamp ที่ออกหลากหลายชุดนะครับบางชุดก็เคยออกต่อเนื่องกันมานะอย่างชุดแมลงก็จะมีออกต่อเนื่องมา
อืม
นะครับชุดผีเสื้อนะครับต่างๆแล้วก็จะเข้ามาปี 2545 นะครับ ก็จะมี stamp นะครับที่เรียกได้ว่ามีกลิ่นนะครับกลิ่นหอมนะครับ ดวงแรกเลยนะครับก็คือ stamp ชุดดอกกุหลาบนะครับออกจำหน่ายในปี 2545 นะครับก็คือจะมีการเคลือบกลิ่นหอมนะครับโดยออกในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักนะครับ
อืม
ชุดนี้ตอนออกมาใหม่ๆโอ้โห stamp ราคาพุ่งมากนะคนบางทีซื้อไปให้วันวาเลนไทน์
ใช่จำได้ว่าตอนนั้นราคาสูงมากเลยเพราะว่ามีคือเป็นความแปลกใหม่ที่แบบสแตมป์มีกลิ่นหอมอะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับมีกิมมิคอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ใช่
มีความน่าสนใจมากๆนะฮะแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆคือเคยมีคนเล่าฟังมีซื้อไปให้แทนดอกกุหลาบจริงเลย
อืม
ให้สแตมป์
ราคาตอนนั้นราคาก็สูงเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ครับผมนะครับ นี่ก็มีความน่าสนใจนะเป็นนวัตกรรมอันหนึ่งของสแตมป์ไทย
อืม
นะครับแล้วก็พอมาจากนั้นเสร็จก็จะมาช่วง ปี 2545 นะก็จะมีการออกสแตมป์หลากหลายชุดนะฮะชุดที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งฮะก็คือชุด100 ปีธนบัตรไทยนะครับอันนี้ก็จะมีการพิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดที่พิมพ์ลายเส้นคือถ้าจับเราจะรู้สึกถึงผิวสัมผัส
อ๋อ
นะครับ แล้วก็จะเริ่มออกชุดงานแสดงตามพยากรณ์โลกประชาสัมพันธ์งานแสดงตามพยากรณ์โลกปี 2546 ชุดที่ 1นะครับอันนี้ก็เป็นภาพของอาหารไทยนะอันนี้คืองานจะจัดขึ้นในปีถัดไปคือปี
อืม
46 นะแต่ว่าเริ่มประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ปี 45 ใช่ครับ
อืมก็ อ๋อโปรโมทไว้ก่อน
แล้วก็อย่างชุดแล้วพอมาปี 46 นะฮะก็จะมีชุดที่ 2 ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจนะครับก็จะมีชุดงานแสดงตามพยากรณ์โลกปี 2546 ชุดที่ 3 นะครับอันนี้ก็เขาบอกว่าเป็นสแตมป์นะครับชุดที่
อืม
มีการเคลือบหมึกเรืองแสงชุดแรกนะครับทำให้สามารถเห็นลวดลาย นะครับแล้วก็บนภาพนะฮะเหมือนกับ ขึ้นมาได้ในความมืดก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรามองดู เราแบบอยู่ใน ที่มืดจะเห็นว่าภาพสแตมป์ตรงนี้ขึ้นมานะฮะมีการเคลือบตรงนี้ขึ้นมาเรืองแสง
โห ก็ต้องเอาไปดูในที่มืดถึงจะเห็นอ่า
ใช่ครับ นะครับนี่ก็มีความสวยงามนะออกในงานนี้จัดที่ Impact เมืองทองธานีนะงานนี้พี่ก็ได้เริ่มส่งประกวดในงานระดับ
อ่า
โลกนะฮะคือเป็นตอนนั้นก็ได้ส่งประกวดมีโอกาสได้ส่งประกวดเหมือนกัน
อืมอืม อืม
นะครับ แล้วก็ จากนั้นเสร็จก็ได้มีการออกแบบ stamp เนี่ยฮะที่ อีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ stamp ใช้งานทั่วไปที่เป็นสัญลักษณ์ประจำชาตินะฮะ คือปกติอย่าง stamp ใช้งานทั่วไปคือจะเป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมฮะแต่วันนี้ก็เป็น
ค่ะ
stamp ที่เป็น stamp ใช้งานทั่วไปที่เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติก็จะมีธงชาติไทยนะฮะศาลาไทย ช้างที่เป็นสัตว์ประจำชาติแล้วก็ดอกราชพฤกษ์นะครับเป็นดอกไม้ประจำชาติ
อืม อืม
นะครับ แล้วก็พอมา ปี 2547 นะครับ 2547 เนี่ยก็จะมีชุด ที่น่าสนใจนะก็คือชุด มุมมองใหม่เมืองไทยคือ Unseen Thailand นะฮะที่เป็นภาพสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะนี่ทำเป็นดวงเล็กๆ
อืม
แต่ว่าก็จะเป็นภาพสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็น Unseen ที่แบบอาจจะเป็นแบบเป็นที่ที่ท่องเที่ยวที่เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้มีความนิยมนะแต่ว่าพอแต่ชุดนี้ออกหลายๆที่ก็มีความนิยมขึ้นมา
อืมเพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นคือแบบหลายๆที่เนี่ยเรายังไม่เคยไปเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นที่ท่องเที่ยวขึ้นมานะที่แบบเป็นนี่ออกต่อเนื่อง4ชุดก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้ง76จังหวัดณขณะนั้น
อ่า อืม
นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น stamp ที่มีความโด่งดังมากๆนะก็คือชุดพระเครื่องเบญจภาคี
อืม
นะครับชุดนี้ก็มีการ เรียกได้ว่าออกสื่อเยอะมากๆนะช่วงนั้นนะครับปี 2547นะครับก็เป็นเบญจภาคีนะครับชุดแรกเลยนี่จะดังที่สุด
อืม อื ม
แล้วก็มาเป็นชุดมหามงคลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบพระสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับแสตมป์ชุดนี้ก็จะเป็นแสตมป์ชุดที่มีความพิเศษนะครับก็คือพิมพ์ ด้วยฟอยล์ทองคำ นะครับแล้วก็เงินนาคในทองเดียวในดวงเดียวกันเลย
อืมใช้วัสดุที่มีมูลค่าสูงอยู่ในดวง
ใช่ครับสวยงามนะครับชุดนี้ได้รับความนิยมจากนักสะสม
ในวงเดียวเลย อ่า อ่าโอเคค่ะ
นะครับแล้วก็ โอเคก็จะเป็นชุด unseen นะฮะชุด3และชุด4นะครับก็จะออกครบทั้ง76จังหวัด
อืม
นะครับ แล้วก็ ชุดนี้ฮะ ปี2547นะฮะก็จะเป็นชุดหนึ่งกรุงเทพเมืองแฟชั่นเห็นไหม
กรุงเทพอ๋อกรุงเทพเมืองแฟชั่นคืออันนี้
ฮะ จะเป็นภาพที่แบบดูแล้วแบบเป็นอะไรที่แบบออกแบบแฟชั่นดูแบบสมัยใหม่
อ๋อคือถ้าแบบมองผ่านๆนี่จะ ไม่ไม่คิด
ไม่รู้เลยเป็นสแตมป์ไทย
ใช่เพราะแบบดูแบบเหมือนแบบของต่างประเทศเลย
ฮะ ใช่ครับใช่คือมีการออกแบบที่เป็นสากลมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบดูแล้วแบบ
อ่า ฉีกแนวไปเลย
ใช่ฮะแหวกแนวไปเลย
เออ
นะครับแล้วก็มาปี2548ครับก็จะเป็นตัวดอกกุหลาบนะที่เป็นกำมะหยี่
อ่าอ่า
นี่ก็มีความพิเศษถ้าจับดูก็เป็นคล้ายกับกำมะหยี่
เป็นกำมะหยี่ใช่ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าก็จะอาจจะติดส่งจดหมายยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นกำมะหยี่
อ่า
นะครับ แล้วก็ปี2548ก็เป็นปีหนึ่งที่มีความ พิเศษนะครับของตัว stamp นะฮะเพราะว่า มีการออกแบบ stamp ที่เป็นลักษณะของวงกลมขึ้นครั้งแรกนะครับก็คือเป็นสแตมป์
อืม
ชุด30ปีนะครับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทย และสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของแพนด้านะครับที่เป็นทูตระหว่างประเทศนะครับเป็น มีแพนด้าที่อยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ
อืม
ช่วงและเลนหุย
ช่วงกะลินหุย
นะครับก็เป็นบันทึกประวัติศาสตร์นะครับตรงนี้ที่เป็นภาพ
อ่า
stamp ทรงกลม
อ่าโอเคค่ะ
นะครับแล้วก็จากนั้นมาก็เป็นชุดหน้าบันนะที่เป็น stamp สามเหลี่ยม
อืม
ชุดแรกของประเทศไทยนะ stamp ชุดหน้าบัน นะครับแล้วก็จากนั้นมาก็จะเป็นปี48ก็จะมีชุดที่มีความพิเศษอยู่ หลายๆชุดนะฮะก็จะมีเนี่ยชุดการเกษตรทฤษฎีใหม่
อืมอันนี้เป็นแบบจิ๊กซอว์เลยป่ะคะ
ใช่ฮะ สามดวงนะแต่ว่าดวงตรงกลางก็คือไม่ เป็นแบบนะครับเป็นภาพอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อไม่ได้มีราคาติดอยู่
ครับผมใช่แล้วชุดพระปูชนียาจารย์อันนี้ก็พิมพ์ที่ทางโรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนกัน
อืม
แล้วก็พอมาปี49นะครับเป็นปีที่เป็นปีมงคลอีกปีหนึ่งนะครับก็จะมีการออก stamp นะครับในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ60ปีนะครับมีการออกทั้งหมด3ชุดด้วยกันนะครับชุดแรกก็เป็นชุดในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ชุดนี้จะมีเรียกชื่อชุดอย่างลำลองในหมู่นักสะสมว่าชุดทรงสูทนะครับก็เป็นภาพ
อืม
พระองค์ท่านนะครับในฉลองพระองค์ชุดสูทนะครับ
อืม
แล้วบางภาพก็เป็นพระองค์ท่าน ทรงยาพระสวนหรือว่ายิ้มขึ้นมา
อืม
นะก็เป็นภาพที่อาจจะเป็นพระอิริยาบถที่ไม่ได้เห็นบ่อยนักนะชุดนี้ก็เป็นชุดที่นักสะสมนิยมสะสม
อืม
นะครับแล้วก็จะเป็นภาพ stamp การฉลองสิริราชสมบัติ60 ปีชุดที่2นะครับเป็นภาพพระองค์ท่าน ทรงชุดครุยทอง
อืม
นะชุดครุยจะเป็นสีทองนะชุดนี้จะเรียกชื่ออย่างลำลองว่าเป็นชุดครุยทอง
อืม อ๋อโอเค
ฉลองพระองค์ครุยทองนะครับนะฮะแล้วก็มีเนี่ยชุดคุณทองแดงนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นสุนัขทรงเลียงนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีชุดฉลองสิริราชสมบัติ60 ปีชุดที่3นะครับก็เป็นภาพพระราชกรณียกิจ ของพระองค์ท่านนะครับก็มีบางภาพที่เราคุ้นเคยนะเช่นภาพที่พระองค์ท่านทรงนั่งนะฮะเราทรงงานนะครับ
อืม อืม
จากนั้นครับก็จะเป็นในส่วนของทางตัวปี50นะครับปี50ก็จะมี stamp ที่แบบ รูปแบบใหม่นะที่ออกก็คือจะเป็นภาพหนุ่มไปรษณีย์นะที่เป็น stamp ใช้งานทั่วไปคือเป็นหนุ่มไปรษณีย์ก็คือเป็น มาสคอตของทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับก็คือเป็น
อืม
stamp ใช้งาน นะโดยหนุ่มไปรษณีย์นะก็คือจะมีรูปแบบที่เป็นรูปแบบสติกเกอร์ด้วยนะฮะก็คือ
อ่า
จากเดิมคือเราต้องใช้น้ำในการติด stamp ใช่ไหมฮะทาด้านหลังตอนนี้ก็คือจะลอกจากเป็นสมุดคล้ายเป็น booklet นะฮะแล้วเป็นสติกเกอร์แล้วสามารถติดบนซองจดหมายได้เลย
อืม อืมก็คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบมีการเกิดเป็น stamp ที่เป็นสติกเกอร์
ใช่ครับที่เป็นตัวสติกเกอร์ครับผมใช่ครับ
ของประเทศไทยเลยใช่ไหมคะ อ๋อโอเคค่ะ
นะครับแล้วก็ในช่วงของปี50นะครับก็จะมี ชุด มหามงคล80พรรษานะครับชุดที่1เนี่ยที่เราเรียกกันนะฮะก็จะเป็นเรียกชุดโบกพระหัตถ์นะครับก็จะเป็นแบบภาพพระองค์ท่านทรงโบกพระหัตถ์ทักทายประชาชนนะครับจากนั้นเสร็จก็จะเป็นเนี่ยครับภาพตราประจำจังหวัดนะฮะที่ออกมานะก็เป็นภาพตามวงกลม
อืม
นะชุดต่อมานะครับแล้วก็มา80พรรษา ชุดที่2นะครับชุดที่2ก็คือเป็นภาพพระองค์ท่านในช่วงพระชนมายุต่างๆนะครับตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนถึงพระชนมายุในปัจจุบันณขณะนั้นคือปี 2550 นะครับก็เป็นช่วงชุดที่มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นชุด
อืม อืมค่ะ
ปิดท้ายนะครับของทางตัว ช่วงทศวรรษนี้
อืมก็จากที่พี่เล่ามาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยในทศวรรษนี้เนี่ยไอ้ว่ามีเทคนิคหลากหลายมากๆเลยแล้วก็ลักษณะรูปแบบของ stamp เนี่ยที่เปลี่ยนไป
ใช่ครับ
ในแบบหลายๆชุดเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับก็มีการตีความที่ดูออกจะเป็นสากลมากขึ้นนะครับแล้วก็มีมุมมองที่ค่อนข้างกว้างมากขึ้น
อืม
นะครับรวมถึงในเรื่องของการออกแบบนะฮะแล้วรวมถึงเรื่องของการแบบใช้งานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ stamp ก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไป
อืมโอเคค่ะก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ค่ะเดี๋ยวไอให้พี่ช่วยสรุปสั้นๆเกี่ยวกับทศวรรษนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งอะค่ะ
ครับสำหรับในช่วงทศวรรษนี้นะครับปี 2541 ถึง 2550 นะครับก็เป็นช่วงที่แสตมป์ไทยมีพัฒนาการมากขึ้นกว่าทศวรรษก่อนนะครับคือเริ่มมีการปรับตัวที่มีความเป็นสากลมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงความเป็นไทยอยู่
อืม
นะครับแล้วก็มีในเรื่องของการใช้นวัตกรรม ต่างๆนะครับเข้ามานะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องของตัวที่เป็นในส่วนของทางรูปลักษณ์นะที่มีการพิมพ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็ทำให้เหมือนกับส่งเสริมให้นักสะสมเนี่ยทำให้เป็นที่สนใจให้นักสะสมเข้ามาสะสมมากขึ้น นะครับแล้วก็รวมถึงมีความน่าสนใจต่างๆรายละเอียดต่างๆก็ยังคง มีความน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับตรงนี้
ได้ค่ะ วันนี้ไอต้องขอขอบคุณพี่เจนมิตรมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันสำหรับแสตมป์ไทยรัชกาลที่ 9 ตอนที่ 6 ปีพุทธศักราช 2541 ถึง 2550 นะคะ วันนี้ไอต้องขอขอบคุณพี่เจนมิตรมากๆเลยค่ะ และขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ที่ติดตามรับฟังกันมาถึงตรงนี้ค่ะ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ วันนี้ไอกับพี่เจนมิตรต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สามารถติดตาม The Collector Podcast ได้ทุกวันพุธทุกช่องทางของ Lecture Book